วันนี้พาทำไข่หงส์ไส้กุ้ง ไส้กุ้ง วิธีผัดไส้กุ้งดูในข้าวต้มนะคะข้าวต้มผัดไส้กุ้ง เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำด้วยกันค่ะ แป้งข้าวเหนียว100 กรัมค่ะ ใส่ข้าวเจ้า1ช้อนโต๊ะ เกลือป่น1 กรัมนะคะ ใส่เลย น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เกือบช้อน นมสด 80 กรัม แบ่งใส่เป็น2หรือ3ครั้งค่ะ แห้งไปหน่อยหนึ่งนะคะ เพิ่มไปนิดหนึ่งค่ะ 80 กรัมน้อยไปหน่อย เพิ่มนิดหน่อย เพิ่มไปนิดหนึ่งให้มีความชื้น ผสมตามนี้เลยนะคะ ตวงนมออกมาก่อน 80 กรัมนะคะ แห้งไปนิดหนึ่งแล้วใส่เพิ่มไปอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ นม ห่อเลยค่ะ ใส่แป้งแห้งลงไปนิดหนึ่งนะคะ แป้งข้าวเจ้าก็ได้ แป้งข้าวเหนียวก็ได้ ห่อไปจนหมดแป้งค่ะ ในกรณีกระทะใหม่หรือกลัวขนมติดกระทะนะคะ ใส่เกลือลงไป เกลือที่เราลงไปเนี่ย เกลือแตกเปี้ยงๆเนี่ยดีแล้วค่ะ เทออก น้ำมันร้อนดีแล้วลดไฟลงนิดนึงค่ะ แล้วนำขนมเราลงทอดเลย ได้ความเหลืองตามต้องการแล้วตักขึ้นมาค่ะ สุกแล้ว น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำแค่นิดเดียวค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนิดนึง ยังไม่ได้นะคะ ข้างในจะมีแต่ฟองละเอียดน้ำหายหมดถึงจะใช้ได้ค่ะ ได้ประมาณนี้แล้ว ปิดเลยค่ะ ปิดไฟ นำขนมเรามาคลุก ยกออกจากเตานะคะ ใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆคนไป พอเริ่มเย็นแล้วน้ำตาลจะตกผลึกเกาะกันเป็นขาวๆ รสชาติหอมกลมกล่อมอร่อยมาก ทำชิมดูค่ะ